Warner Brother Pictures ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสประสบการณ์ภาพยนตร์ไซไฟสุดล้ำ จากผลงานของผู้สร้างภาพยนตร์มากจินตนาการลาน่าวาชอสกี้ จุดกำเนิดของ The Matrix ภาคนี้เริ่มต้นมาจากผู้กำกับลาน่าเดินทางกลับมาจากชิคาโกเพื่อย้ายมาอยู่ดูแลพ่อแม่จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตพวกเขา และในคืนหนึ่ง เธอก็ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเศร้า และเจ็บปวดกับการจากไปของคนทั้งสอง แต่ทว่าสมองของเธอกลับสร้างตัวละครนีโอและทรินิตี้ให้มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง เป็นการช่วยเยียวยาจิตใจหลังความสูญเสีย เมื่อลาน่าตื่นขึ้น เธอก็ได้โน้ตไอเดียนี้ไว้ก่อนจะเริ่มเขียนบทในเวลาต่อมา เพราะความที่ผู้กำกับลาน่าวาชอสกี้ต้องการถ่ายทำที่เมืองซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นโลเคชั่นหลัก เธอและทีมงานจึงต้องออกสำรวจสถานที่ต่างๆ และเข้าพูดคุยกับนายกเทศมนตรีลอนดอนบรีดเพื่อขออนุญาตถ่ายทำทว่าโชคดีที่ลอนดอนเป็นแฟนหนังเรื่องนี้อยู่แล้ว การพูดคุยจึงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทำให้นอกจากลาน่าจะได้โลเคชั่นสวยๆแล้ว นายกเทศมนตรีลอนดอนยังมีโอกาสได้ร่วมแสดงในบทรับเชิญเป็นคาไลโอปีอีกด้วย และที่เซอร์ไพรส์ก็คือ มีข่าววงในบอกมาว่า คุณผู้ชมอาจจะเห็นทอมฮาร์ดีผู้รับบทเป็นเอ็ดดี้บร็อกอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย เนื่องจาก Venom Let There Be Carnage ถ่ายทำที่ซานฟรานซิสโกในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง พบกับการกลับมาของ Neo และ Trinity ในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่คุณไม่ควรพลาดใน The Matrix Resurrections
If you want to see Trinity again, fight for her!